เข็มคะล่าสุดมันมีหนังสือเขียนแซวเราว่าเหมือนแบบไปเคมกิฟต์ออง
ฮะ
ลี
กิฟออนลี
เออ
ปุ้ยถ้าเค็มได้ก็ดีสิครับ
อ่า
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
แสดงว่าชอบเหรอชอบอยู่แล้วหรือไง
ก็ผมเป็นคนชอบคนสูง ชอบคนขา
เออ
ขาวไหมขาว
ยาวขาวหมวยอะไรเงี้ย
สเปค
เออ
ฮะแต่ว่า แต่ว่าก็พี่กิฟก็เป็นพี่คนนึงเป็นพี่คนนึง
อ่าได้จีบไหมคะ
ไม่ไม่เคยครับ ไม่เคยจีบนะฮะ
เออคิดจะจีบไหมคะ
คิดจะจีบไหมล่ะครับถ้าถ้ามันมีโอกาสก็คงจีบไปแล้วครับแต่ว่านี่คือรู้จักกันมานานแล้วอะไรเงี้ยมันมันเกินจุดนั้นมาแล้วถึงตอนนี้มีโอกาสก็ก็คงก็คงเป็นได้แค่พี่น้องกันเหมือนเดิม
อืม อ่าเหมือนเขาบอกว่าเราแบบว่ากินของเก่ากับพี่เวียอะไรอย่างเงี้ยซีเรียสไหมเอ่ย
ฮะ โอ้ยผมไม่ซีเรียสหรอกครับเพราะว่าสนิทกันสนิทกันสนิทกันจริงๆฮะ
อือหือ อืม อืม
คุยกันบ่อยขนาดไหนคะ
คุยกันทุกวันครับ
อ๋อ
คุยกันทุกวันใน
แต่ไม่จีบเนาะ
ในในที่สาธารณะในที่นี้ก็คือ
อืม
กินข้าว
ในกลุ่มไลน์
อือหือ
หรือว่าไปไปทานข้าวไปอะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบสมมติว่าผมไม่มีเพื่อนกินข้าว
อืม
เขาก็จะมาเป็นเพื่อน
อ่ะ
ถ้าเกิดพี่เขาไม่มีเพื่อนกินข้าวผมก็จะไปเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยฮะคอยดูแล
อ่า
take care กันตลอด
หรือ
ใช้คำว่าพี่ตลอดเลยกิฟจะว่ายังไงเนี่ย
หรือว่าเรา เออ
ใช่ครับใช้คำว่าพี่ตลอดเลยครับก็ต้องไปถามพี่กิฟดูนะฮะว่ารู้สึกยังไงบ้างกับคำนี้
หรือว่าเรากลัวมีปัญหากับบูมหรือเปล่า
ฮะ
อ่า
เอ่ย
ที่มีข่าวว่าเขาจีบกัน
ที่เขาไปตีแบดด้วยกันเงี้ย
<laughs> เขาไปตีแบดด้วยกันนะครับอ๋ออันอันนี้ผมไม่ทราบครับ
อืม
อันนี้ผมไม่ทราบนะ
เออรู้เราตกใจนะเอ๊ะหรือว่ายังไง
ก็ แปลกใจนิดนึงอะไรอย่างนี้แปลกใจนิด
อืม
เราไปถามไหมครับว่าแบบว่า
นึง
เอ้ยไปตีแบดด้วยกันมันจริงหรือเปล่า
ได้ครับเดี๋ยวจบนี่ผมโทรถามครับว่า ว่าไปตีแบดด้วยกันจริงหรือเปล่า
อ่ามาที่มามามาที่เรื่องราวตกลงว่ากับกิฟนี่ไม่ได้จีบไม่ได้คิดกันเลย
ใช่ครับก็เป็นพี่น้องกันจริงๆฮะ
แต่ทำไมถึงตกใจเราเวลาเขาแบบเอ้ยมีข่าวว่าคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
หึงหรือเปล่า
อะไรไม่บางทีผมก็งอนบ้างหมายถึงแบบถ้าเกิดผมมีพี่สาวจริงๆอะไรเงี้ยแล้วแบบพี่สาวผมไปคุยกับใครอะไรเงี้ยผมก็ต้องงอนบ้างเพราะว่าผมไม่รู้
พี่น้องกันมันเป็นมีงอนกันได้ด้วยเหรอเออ
เออคือแบบเป็น ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
เอาเหงื่อออก
เออเออเออเหงื่อแตกเหงื่อแตก
เหงื่อออกแล้วอะ
อ่า
ทิชชู่ไหม
ไม่
เออเออเออ
ผมว่าขอแอร์เลยดีกว่า
เออแสดงว่าใจเราก็แบบเหมือนอยากจีบพี่เขาอยู่
พี่เขาเป็นคนน่ารักพี่เขาเป็นคนนิสัยดีเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาตลอดเวลา
อืมมีไลน์บอกคิดทงคิดถึงอะไรอย่างนี้ไหม
ฮะ ก็คิดถึงตลอดครับไปดูอินสตาแกรมผมก็ได้
เออมีโทรหากันบ่อยไหมคะ
โทรหากันโทรหากันทุกวันครับ
เออแสดงว่ามีแบบ say good night อะไรอย่างงี้ป่ะ
ครับ Say goodnight นี่ ไม่ไม่ค่อยมีครับ
ฝันดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฝันดีมีบ้างนะฮะ
อย่างนี้มันก็เหมือนลักษณะเหมือนการคุยเหมือนเราจีบเขามากกว่านะ
จีบไหมครับ คือ
จีบแหละอะ
เออจีบไหมล่ะ
มัน
จีบนิดนึง
จีบ จีบนิดนึงชอบ
จีบนิดนึง
พี่เขาน่ารักพี่เขาน่ารักนะครับ
อาอย่างนี้กลัวมีปัญหากับบูมไหมเอ่ยเพราะว่าเขาก็คุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ชอบไห่มล่ะชอบไหมล่ะ
อ๋อ อันนี้ผมไม่ทราบว่าเขาคุยกันจริงๆนะครับถ้าเกิด
เออ หรือว่าจะสู้ต่อ
นี่ผมก็รู้ตรงนี้เดี๋ยวผมก็โทรโทรไปถามแล้วกันว่าคุยจริงเปล่า
ถอยหรือว่าสู้ครับ
เขา
เราเคยเราเคยเจอบูมไหม
ฮะ เคยเจอครับเคยเจอบูม
คู่นี้ก็ปั่นกันกัน
รู้จักกับบูมไหม
รู้จักครับ
เขาค่อนข้างแบบว่ามีข่าวกับผู้ชายค่อนข้างบ่อยเป็นคาสโนวา
อ่ะเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่ากลัวบูมเขาหึงไหมเพราะว่าเขามีข่าวกับเราอ่า
เออ
ก
เออ
กลัวบูม็เข้าใจผิดไหม
ก็กลัวนะครับเพราะว่า
อ่า
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าที่เป็นจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
อ่า
แต่เราดูเสียใจเนาะ
อืม
ฮะ
ดูน่าเศร้าอะแบบว่าพอแบบ
ก็คือ คือตอนนี้ผมกำลังอินกับบทเรื่องโดมทองอยู่ครับ
อ๋ออินอิน
ใช่ใช่ใช่อินอินอยู่